ผมสวัสดีครับวันนี้มาหาน้องครับวันนี้หาน้องทรายผู้ช่วยเพื่อน ผู้ช่วยบ้านนาในครับผม อันนี้กับแฟนเพื่อนนี่แฟนอันนี้
บ่หัว
อันนี้หลานหลานสาวเพื่อน
สวัสดีค่ะ
หลานสาว
เอา
หลานสาวคนสวย
มากินข้าวแรงน้ำพี่น้องเลย มากินข้าวแรงน้ำน้องทรายขึ้นฮอดเพื่อนนะ แต่ก่อนกลับไปร้องไปล่ำนะเพื่อน
บ่
หมอลำนั่นนี่พระเอกพระเอกหมอลำนี่สมชาย้
โอ
น้อยเพชรน้ำอูนชื่อหมอลำเพื่อนกัน
โอ้ธรรมดาแล้วแต่เก่าเนาะ
อืมอุ
แต่ก่อนเคย้ไปน้ำ
ย
มือนี้มันการ
เดียวเนาะน้ำคณะ
เออ
ธรรมดาแล้ว
หมอลำเนาะ
เออ
มันก็ไปตามกาลเวลาเนาะ
ไว้ไว้ไว้แนวเก๊ข้าวเด้ช่วยเหนือน่ะเอออืม
บ่ อ้ายจังน้อยเด้อพี่น้อง
แกข้าวให้เพิ่นลงด้วยจักปิ๊ก
เออ
บรรยากาศบ้านเฮาครับ
เออครับผม
อายเพิ่นมาหาก็เลยสังสรรค์นิดหน่อย
อืมจำได้ละจำได้ละ ที่เราไปร้องเพลงอยู่อันที่เม
อ่า ดอกน้ำผึ้งครับพี่น้องน้ำผึ้งเดือนห้าเด้อพี่น้องเด้อ
อันนี้จุจังหน่อยนะครับเด้อ
เออจุอ่า
โอ้ยเบิ่งเด้อนี่นี่
เบิ่งเบิ่งจุงจุ อืม
บรรยากาศแจ้ว
เออ
เอออากาศกับฝนนัดกันยาตกกองสองสามมื้อแล้วต้ม้อึ่งบ่มีมาถ่าย
เอ ย
อ๋
ทำโอ้ย
เอา
อต้มอึ่งเนาะ
สิสิขาอึ่งเบิ่งเนี่ย
ไปท่ายถ้ำอยู่ต่อพุ่นอยู่ต่อบ้านเออ
บ่ บ่
แล้วค่ายมันเลยจำนั่นเลยก็ได้
บ่หัวให้
โอ้
อืมเอาจังเฮาเนื้อเฮาหนังโอ้ย
จ้า
น่ะเอา
เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
อำลำ
เอา
โอ้ยเอาหลานสาว
อำลำ
เอาลานลานเช้ายก
หลานสาวคนสวย
ยกยกยก
วันนี้วันเกิดค่ะ
ยังสาม
เออ
โอ้ยวันเกิด
เด้อบัดนี้เด้อ
ค่ะคิดฮอดอา
พอดีเลยพี่น้องเอ้ยจ้า
วันนี้วันเกิดหนูคิดถึงอาพี่ๆทุกคนค่ะโอ้ยอายกอง
บ่
เขิน
ส่งไปฮอดประเทศเลยนี่นะ
โอ้ยโทโลก
ทั่วโลก
ป้าโธ่ตายละบาดนี่
อ่า